สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่องคริปโตวันนี้เราจะมาดูตลาดกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าจะถามว่าระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีข่าวสำหรับคริปโตเนี่ยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็น โรคโอไมโครนหรือว่าเกี่ยวกับกลต.อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะบอกว่า จะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับคริปโต สักเท่าไหร่กันแต่จะบอกว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเราก็ได้ที่เราเนี่ย จะได้ ซื้อของที่ราคาถูก อย่างไรแล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยศึกษาแล้วก็หาข้อมูลการ เปรียบเทียบกันระหว่างคลิปนี้แล้วก็คลิปต่างๆเอามาเปรียบเทียบกันได้ ก่อนเราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ยขอให้ทุกคนกดไลค์กับช่องคริปโตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันได้เลย โอเคเรามาเริ่มดูตลาดกันเลยว่าตลาดในช่วงนี้เป็นอย่างไร เท่าที่ดูเนี่ย ตัวแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นซิกเนี่ยก็จะบอกว่า ลงมา อย่างหนัก ถ้าเราดูจากระยะเวลาสั้นๆเนี่ยสักประมาณ4ชั่วโมง หรือว่า1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ลงแบบสูงมากๆ แต่ถ้าเราดูระยะเวลาที่ ยาวขึ้นหรือว่าเป็นวันหรือว่าเป็นอาทิตย์เนี่ย มันจะมี เห็นไหมมันจะมีแบบเหมือนกับมันกำลังจะขึ้นนะอันนี้คือสำหรับส่วนตัวนะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมแล้วว่ามาเปรียบเทียบกันได้ว่ากราฟเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าเราดูจาก1วิคเนี่ย สำหรับตัวซิกเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่ายังนิ่งๆนะ ก็เหมือนกับว่ายังจะไปต่อได้ถ้าคนที่แบบถือระยะยาวๆเนี่ย ก็โอเคลงได้ก็จะบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะทุกคนก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ อันนี้คือสำหรับส่วนตัว โอเคเรามาดู ตัวท็อปของเราเลยในวันนี้คือน้องหมาหรือว่า Dogecoin นั่นเองว่าน้องหมาเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นได้อยู่ไหมหรือว่าจะยังนิ่งๆแบบนี้ถ้าดูจาก time frame 1 week หรือว่า1อาทิตย์เนี่ยก็มีโอกาสที่ จะลงได้ นะอันนี้คือส่วนตัวนะทุกคนก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้แต่สำหรับใครที่แบบคิดว่าจะถือยาวๆเนี่ยช่วงนี้เนี่ยน่าจะบอกว่าน่าเก็บอยู่นะ ถ้าเป็นน้องหมาเนี่ย ก็ สำหรับใครที่แบบจะถือยาวหรือว่าคิดว่า จะ DCA อะไรพวกนี้ก็ตัวนี้ก็น่าเลยทีเดียว ถ้าเราดูจาก1ชั่วโมงล่ะว่ามันจะมีโอกาสที่จะไปได้ไหมสำหรับน้องหมาตัวนี้ ถ้าสำหรับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็มีโอกาส สำหรับว่าโทษทีหนึ่งวันนะ ถ้าสำหรับ 1 วันเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปได้นะ ถ้าถามว่าจะไปได้ประมาณถึงกี่บาท สำหรับส่วนตัวแล้วก็คิดว่า น่าจะสัก8 บาท 8 บาท ประมาณ 8 บาท ไม่ก็อาจจะขึ้นมาแบบ 8 บาท 9 บาท อะไรประมาณนี้ อันนี้คือส่วนตัวนะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปหากราฟอื่นๆมาเปรียบเทียบกันได้ ถ้าเราดูจาก ตลาดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยทุกตัวเนี่ยจะลงนะ ไม่ว่าจะเป็นซิกครับ อะไรต่างๆพวกนี้ ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่เราเนี่ยจะได้ซื้อของที่ราคาถูก แล้วก็ จะได้เก็บของที่ถูกๆ อย่างไรแล้วเนี่ยวิดีโอนี้ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลหรือว่าหากราฟอื่นๆมาเปรียบเทียบกันได้ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า